ถ้าหากพูดถึงความสัมพันธ์ไทยลาว พื้นที่ที่มีความใกล้ชิดแล้วก็ใกล้เคียงกันมากที่สุดก็คงจะเป็นประเทศไทย นะคะ ในพื้นที่ของภาคอีสานกับทางสปปลาวนะคะ วันนี้นอกจากเราจะนำเสนอความเป็นไทยในหลายรูปแบบ วันนี้ทุกท่านยังจะได้พบกับการแสดง ซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ไทยลาวได้อย่างดีที่สุด นั่นก็คือการแสดงหมอลำค่ะ ในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับคุณแม่ดรราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์นะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีโอกาสเดินทางมาร้องหมอลำเชื่อมความสัมพันธ์ที่นครหลวงเวียงจันทร์หลายครั้ง นอกจากนั้นท่านยังมากับลูกศิษย์ของท่านนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินมรดกอีสานนะคะ คุณพวงเพชรกาลพันธ์ค่ะ ศิลปินมรดกอีสาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ถ้าพูดถึงดนตรีอีสาน หลายท่านอาจจะรู้จักวงดนตรีโปงลางนะคะ แต่โปงลางทราบไหมคะว่าโปงลางสามารถเอาไปผสมนะคะ เล่นกับดนตรีอื่นๆได้ด้วย และเราก็ตั้งชื่อว่าเป็นดนตรีอีสานแบบคลาสสิกนะคะ วันนี้นำเสนอดนตรีอีสานคลาสสิกโดยลูกๆวงหมาเก้าหางค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ
แม่รู้สึกคิดจั่งใดแน่ที่ได้มางานใหญ่ๆแบบนี้ รู้สึกว่าเหมือน เราเป็นตัวแทนของประเทศไทย ที่ได้มาแสดงงานเขาเรียกงาน งานวันวันชาติ วันชาติแล้วก็ได้มาเห็น หลายๆประเทศจาก สถานทูตหลายๆประเทศที่มา แล้วก็ได้มาเห็นภาพ ของพระองค์ ท่านพ่อหลวงรเก้าแล้วก็พระองค์องค์ที่สิบอยู่สองข้างแล้วมันมันเหมือนเรายืนอยู่ประเทศไทยเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เราได้มาที่นี่คือเราได้มา พบเจอระหว่างสองประเทศประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็อีกอีกหลายประเทศที่มารวมกัน ยืนล่ำอยู่ทั้งหาเนี่ยคือเฮา ความนึกคิดรู้สึกนึกคิดว่า มีคนชมเราอยู่ทั่วโลก
อืม
แต่ก็ทั้งเขาเผยแพร่ส่วนโซเชียลค่ะโซเชียล มีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็น ศิลปินหมอลำ ได้เผยแพร่เรื่องต่างๆเมื่อคืนก็ภูมิใจที่เราได้ ได้ลำกลอนที่เราเขียนมาว่ามิตรภาพไทยลาว มันตรงประเด็นกับที่ งานเขาเนาะก็เห็น ก็เห็นท่านเอกอัครราชทูตและเห็นท่านทูตหลายๆท่านมองพอแล้วโอ๊ยมองเป็นตาเดียว
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสื่อให้เรา ภาคภูมิใจที่เขารู้สึกว่าหมอลำเป็นอย่างนี้
อืม
เขาก็ซื้อออกไปแบบหมอลำค่ะ แต่อยู่ไสอยู่ไส ก็บ่ได้เป็นอื่นเพิ่นเอิ้นว่าหมอลำหมอลำราตรี
อืม
แต่
ภูมิใจ
สื่อสารออกไปแล้วเนื้อก่อนก็ ทำให้สองฝั่งโขง รักกันโดยเฉพาะได้ทราบว่าเจ็ดสิบห้าปีความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวป้าดความคิดแม่ว่ามันมากกว่านั้นค่ะแต่มันสมัยปู่ย่าตายาย มันสิมีก่อนหนึ่งที่ที่ติดใจแม่และติดติดใจและติดปากคือ แม่น้ำโขงขวางกัน บ่แม่นเรื่องสำคัญใจเฮานั้นยังมั่นแก่น น้ำคงเป็นแค่พรมแดนแต่ใจเฮากันบ่ได้ ลาวไทยนั้นยังฮักกัน สองพี่น้องเฮานั้นคือสายมิง สายเน้น สืบเสื้อสายมาจากพระญาแทนนอเนื้อโพทางกุลน้ำเต่าท้องเดียวกันเฮาผูกสัมพันธ์ มาโดน แล้ว ก่อนนี้ติดตาติดใจ แม่ละตีแต่งโดยเฉพาะมาเจองานเมื่อคืน ตรงกันพอดีพอดีและดีใจแห้งค่ะ
อืม
ดีใจเหมือนเราได้อยู่ไปทั่วโลกเลย เห็นหน้าเห็นตา ท่านทูตแขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะ คนไทยด้วยกันมาด้วยกันเนี่ยคนขอนแก่นนี่แหละ
อืม
ผู้หนึ่งมาล่ำ ผู้หนึ่งเอาวัฒนธรรมพื้นบ้านมาสู่กิน
อืม
อันนี้ก็ซ้ำบัดอยู่ล่ำอยู่เมืองไทยได้กินส่วนสุแนว มีข้าวกี บ้านเขาเอิ้นข้าวกีเนาะไทยก็สิเอิ้นว่าข้าวปิ้งอ่าไทยไทยภาคกลาง แล้วก็มีข้าวเขียด สิ่งที่คิดว่ามันเหมือนไปแล้วยังมีข้าวเขียดใส่ น้ำตุ๊ดหมา <laughs> อันนี้เป็นภาษาพูดของภาคอีสานที่พวกเราภาคภูมิใจนะมันไม่ใช่สิ่งคำหยาบมันไม่ใช่เรื่องคือตุ๊ดหมาคันบ่ได้ใส่ข้าวเขียดคือไม่ใช่ ไม่ใช่วัฒนธรรมอีสานเขาภาคภูมิใจทั้งได้เผยแพร่ก่อนล่ำที่ตรงประเด็นกับงาน
อืม ค่ะ อืม
ทั้งได้เผยแพร่ของกินแซ่บๆบ่อื่นบ่ไก่หรอกค่ะพี่น้องเอ้ยข้าวจีกับข้าวเขียบ บ้านสาวัตถีนี่
อืม
ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมานำกันกับหมอลำจังหวัดขอนแก่นแม่ละตีมากับพวงเพชรกลพันธ์ ผู้ดูแลแม่ละตีกับมาล่ำซอยกันเพราะฉะนั้น ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ พอลงเวทีมาเราก็ชวนกันไป จะไปลาท่านเอกอัครราชทูตเนาะท่านก็ชื่นชมท่านก็บอกว่าดีทุกอย่างขึ้นไปพึงพอใจมันมีหลายอย่างมีหลายรูปแบบ ก็แห่ง เหตุให้ปลื้มใจภาคภูมิใจเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชม ก็จะ ขอประวารณาตน ยึดตัวนี้ทำอาชีพศิลปะการแสดงหมอลำซึ่งได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะปีหกสิบห้า สาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์ กสิรับเกียรติตรงนี้เฮ็ดตรงนี้ให้ดีที่สุดความดีความงามทุกอย่างขอ มอบให้คนพามาค่ะ คนพามาทั้งสวย ทั้งพูดเก่งเป็นพิธีกรก่อนเวลาที่จะขึ้นคือสุมาลีสุวรรณกร แล้วก็ขอยกย่องขอเทิดทูนขอมอบความดีความงามให้ทุกท่านที่กลุ่มมาและกลุ่ม ญาติพี่น้องบ่ว่าจะเป็นชาติใดจังหวัดทั่วโลก ขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าสถาพรทุกประการทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ